Hi กราบสวัสดีผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hi ทำวันนี้กับ Farming Simulator ครับ part ที่ 28 ครับ หลังจากไม่เล่นนาน แล้วก็ทำไรสาระวันนี้เราจะมาทำฟาร์มกันนะครับ ก่อนดูคลิปก็ฝากกดไลค์แล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทำฟาร์มกันนะผม หลังจากไม่ได้ปลูกหลังจากอะไรเยอะแยะขอโทษหลังจากปีใหม่ แล้วก็หลังจากที่เล่น แล้วก็ แต่ละว่าจัดทริปขับรถออกเมืองอะไรมา หลังจาก กูจะพูดหลังจากทำเชี่ยอะไรเยอะ นะครับ ผมก็ไม่ได้มาทำฟาร์มสักทีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มทำฟาร์มกันนะครับ เราจะมีอยู่4ไร่นะครับ เนี่ยจะมาเริ่มทำนะครับ จะปลูกเป็นดอกไม้ เดี๋ยวขอหารถก่อน โอเค นี่ ยังจอดอยู่ที่เดิม ที่เดิม ที่เดิม จอดอยู่ที่เดิม โอเค เราก็ทำการเอาคันแรงของเรา ใช่ น่าจะแรงที่สุดสำหรับรถไถของเรา ตอนนี้มันมีภารกิจอยู่ด้านซ้ายนะครับ แต่เดี๋ยวเป็นทำเอาถ่ายคลิปครับผมก็เดี๋ยวเราทำการเอาเครื่องปลูกก่อนนะครับ ไปปลูกนะครับผมได้ที่เหลือ ผมก็น่าจะใช้แค่2คันแหละ เพราะว่าคันสีเขียวมันช้าเกินไปนะครับ ซึ่งในอนาคตเราผมอาจจะซื้อคันสีขาวเพิ่ม1คันนะครับ ยังไงก็ต้องซื้อแหละ ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว โอเค เดี๋ยวขอทำการน่าจะเอาไงดี ว่าเราทำการเอารถพวกนี้ไปใส่อุปกรณ์ไว้ดีกว่านะครับ มันรกดูสิ จอดทิ้งเรี่ยราดทางนี้ตัว โอเค มา ดูดิ จอดไว้แบบ รกจัด เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ยังไม่ไปอีกเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเอามาจอดไว้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้ก็เพื่อเอาไว้ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้า ใช่ อุปกรณ์ตัดหญ้าก็ต้องอยู่ข้างที่ อุปกรณ์ตัดหญ้าก็ต้องอยู่ข้างอะไรวะ ข้างสนามหญ้าแล้วกัน แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ คุย ไม่ได้ด่านะคิดวิเคราะห์แยกแยะคิดวิเคราะห์แยกแยะ โอเคทำการถอยคันนี้มา แล้วก็เอาคัน เดี๋ยวนะคันไหน โอเคคันนี้ไปเสียบ แล้วก็ลากอันนั้นออกนะครับ แล้วให้มันทำงานต่อโอเคบอ เดี๋ยวนะ ไม่เล่นนานบางทีขับรถแบบตะกุกตะกักขอไปนะครับ <laughs> ฝีมือตกจริงๆเลยฝีมือตกอ่ะเอาก็ตกแล้วไม่ใช่เหรอวะ อะไรวะอะ ไม่ไหวละกูไม่ไหวละโอเค ก็ไม่ได้อะก็ไม่ได้ เรามาจอดไว้ตรงนี้ละกัน แล้วก็จะทำการให้มันทำงานต่อนะครับ โอเคกดทำงานไป เดี๋ยวนั่นในคันเมื่อกี้อยู่ไหนโอเคคันนี้ถอดออกมา แล้วเราก็จะทำการไปเอาอุปกรณ์ตรงโน้น ที่มันรก มาก รกมากใช่ พี่มาละ คันไหนก่อนดี เอาอันนี้ละกันที่ขนหญ้านะครับ ที่ขนหญ้า ที่อะไรวะที่ขนหญ้าแหละ หญ้าอัด แล้วทำไมกูถอยไม่ได้โอเคได้ละ อ้าว อัดคลิปนี่ก็จะมืดอย่างเดียวเลย ไม่รู้เป็นไรแม่งแต่กูอัดคลิปทำไมมันต้องมืดด้วยวะฮะ โอเค เลี้ยวจอดน่าจะไม่สะดวกงั้นจอดแนวตรงเลยแล้วกัน นะครับ นี่เล็กคันหนึ่งที่จอดไว้คันนี้ก็ จะไปเอาอีก แล้วก็ไปจอดไว้อีกนึงครับ คลิปนี้ก็ไม่ทำอะไรเลยไม่ได้มาสอนอะไรเลย เดี๋ยวต้องหาคลิปสอนอะไรบ้างแหละเพราะว่า ผมจะลงคลิปเล่นไปแล้วก็น่าจะเป็นคลิปสอนแทรกแทรกไปนะครับ แล้วก็เล่นเกมอื่นด้วยนะครับไม่เล่นเกมเดียว มัน น่าเบื่อ ใช่ น่าเบื่อ คนดูบางคนอาจจะไม่เบื่อแต่ ผมเบื่อ ซึ่งก็ไม่ได้เข้าเล่นเลยนะครับ นอกจากตอนอัดคลิปเท่านั้น จะเล่นเกมอื่นอย่างเช่น RV ฟุตบอลเปส แล้วก็ซิตี้ แล้วก็แคนออฟแคนใช่แหละ เกมนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้า เปิดคลิปมาแล้วอะไรมันยังอยู่ที่เดิม <laughs> ใช่ คือกูไม่ได้เล่น คือ ยังไงล่ะ แบบ ไม่เล่นนักหรอกเอาไว้อัดคลิปก็พอประมาณนี้นะครับ โอเคครับสุดท้ายมา ว่าเอาไปใส่คันเขียวนู่นอันใหญ่ เดี๋ยวนะอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปไล่ต่อไปนะครับ อ้าวแล้วนี่ไปไหนวะ โอ้นู่นไฟนู่นน่าจะไปเติมเลยนะครับ ไปเติม ที่เติมเม็ดเติมเมล็ด แล้วก็เหลือไล่ด้านในอีกไล่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเอานี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเอาคันเขียวมาใส่ต่อนะครับใส่ต่อ ใส่ต่อ เดี๋ยวนะ แล้วก็บะเอาไปจอดไว้ด้านหน้าคอแกะดีกว่า ลกมันลก หลังจากซื้อคลิปไปนะครับ ซื้ออะไร ซื้อเพื่อขับตามชาวเมืองแค่นั้นแหละชีวิต ได้สาระชิบหาย โอเค แล้วก็ทำการเอาอันนี้ไปต่อนะครับ ไป let's go นู่นเหลืออันเดียวเอง ก็ใครดูมาถึงนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กด ช่วงนี้ผู้ติดตามเยอะ ขึ้นมาเกือบ50หรือ50คนแล้ววะ นะขึ้นมาละ2เลย ปกติไม่ขึ้น ขนาดไม่ลงคลิปนะนี่ผู้ติดตามยังขึ้นโอ้โหขอบคุณมากครับ โอเคจอดตรงไหนดีวะ จอดแม่งตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แหละเดี๋ยวนะไอ้นี่มัน ของทาง แล้วมาขายทิ้งเลยโอ้ยจะเลย นี่ขายไปเอากดผิดขายโอเค เรียบร้อยโล่ง มองทางไม่เห็นเลยวะ มืดจิบหาย เอา แล้ว ทำไมอยู่นี่วะ วัส ไปเติมมาเลยแล้วยังไง อยากฆ่าตัวตายแล้ววะ อยากลงสระไปเล่นน้ำเราคิดถึงทริปเขื่อนนะวะ คิดถึงทริปเขื่อนสงสัยคิดถึงทริปเขื่อน โอเคมา นี่นะครับ ทำงานไป ก็มืดตามเคย ขาประจำ อัดคลิปปุ๊บมืดปั๊บ โอเคนี่จอดยังเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ก็จอดระเบียบแล้วรถเกี่ยวแล้ววะ รถเกี่ยวอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะถอยไป นิดหน่อยนะครับเพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงามเชียร์กูจะหลับอีกแล้ว กว่าคลิปดึกตลอดเลยเนี่ย นี่ก็เกือบตี 5แล้วนะ คือผมหลับไปประมาณ ตอนเย็นๆค่ำๆเย็นๆนะครับแล้วก็ตื่นมา เที่ยงคืนใช่ตื่นมาเที่ยงคืน ปกติกูนอนดึกอยู่แล้ว แล้วกูหลับตอนเย็นอีกมันก็เลยแบบ ชาร์จพลังไว้ไงแล้วก็มาใช้ จะอยู่ได้ยาวแต่ตอนนี้จะนอนอีกแล้วน่าจะตื่นเที่ยงนะ ช่วงนี้ก็โควิดโอไมครอนอะไรก็ ดูแลตัวเองด้วยครับ อย่าออกไปที่สุ่มเสี่ยงนะครับใส่แมสใส่อะไร แนะนำอยู่บ้านนะครับ ดีกว่านะครับ ความรู้ มันไม่ใช่ความรู้หรอกมันก็ต้องน่าจะทำตามกันทุกคนนะครับก็รับภารกิจมาแล้ว จากลุงจอนนะครับโอเค ให้ไปที่ไหน ตรงไป ตามแผนที่ครับ นู่นไงซ้ายน่ะเขียวๆเรื่องแสงเรื่องแสง ทำการไปตรงนี้นะครับ น่าจะให้ไปเอาของไปขายแหละ ภารกิจน่าจะมีแค่นี้ เดี๋ยว ผิดทาง นี่ คืออะไรอ่ะ เราจะทำการใส่ โอเค คุณระมัดระวังสุดละ คุณระมัดระวัง ทุกคนน่าจะหงุดหงิดกับการขับรถของกู <laughs> ไอ้เชี่ย โอเค ไม่เอาไม่ อ่าฮะได้ละ ไปไหน เอ้า ด้านหน้า อูเหลือ แล้วลุงมึง กูเคยพูดหลายรอบแล้วว่าลุงมึงไม่เอาไปขายเองวะ ใกล้แค่เนี้ย แต่เคยบอกไว้ว่า ลุงยังให้ตังค์หลานๆน่ะ มึงเอาเงินมาให้กูแล้วมึงไปขายก็สำหรับคลิปนี้ครับ มีแค่นี้ครับใครชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยกันนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า